สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน และอ้ายเอื้อยน้องชาวยูทูบทั้งในประเทศลาวและต่างประเทศเนาะ สบายดีหมดทุกคนพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็ฝนตกแยะๆ แยะๆ อยู่เนาะ เข้า 1 อาทิตย์เต็มๆ ที่ฝนตก เพราะว่าพายุมาจากจีน แล้วก็พายุมาจากเวียดนามเข้าประเทศลาวเนาะ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่จะมาเที่ยวประเทศลาวก็จะให้หยุดการมาเที่ยวก่อนเนาะทุกคนเนาะ ช่วงเข้าพรรษา จนฮอดออกพรรษาพู้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ประเทศลาวเฮาจะมีฝนตกในช่วงนี้เนาะ คันหลีกเลี่ยงการเดินทางมาลาวหรือว่ามาเที่ยวกะหยุดซะก่อนเนาะ น่าจะเป็นเดือน 11 เนาะ เดือน 11 เป็นต้นไปเนาะ มันจะวิดหน้าฝนอยู่เนาะทุกคน ค่อยมาเที่ยวใหม่เด้อ ช่วงนี้มาก็ลำบากเนาะ คันว่าไปหลิ้นน้ำตกกะอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้เนาะทุกคนเนาะ และกะทางก็บ่อยากสะดวกสบายปานใดเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดก้อยปลากับแกงหน่อไม้สู่หมู่คู่ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ไปรับชมกันเลย บรรยากาศฝนตกแบบนี้ก็ต้องแกงหน่อไม้ นี่ก็คือจะแกงหน่อไม้ นี่ก็คือเครื่องแกงที่เตรียมไว้แล้วนะคะ มีหมากบวบ หมากอึ เห็ดเฟือง ผักขะแยง เราจะมาแกงหน่อไม้ในวันฝนตกพรำๆ กัน โอเค เดี๋ยวขอยียานางก่อนเด้อนะ มือยียานาง ที่เขาซื้อ เขาปั่นเป็นน้ำ ก็มีขาย แต่ไม่ยอมซื้อ ยีเอาค่ะ ยีเอาจะได้ยางยืดๆ เหนียวๆ เขียวๆ ของมันด้วย ยานางสามารถล้างสารพิษได้ รากยานาง รากยานางแดงก็แก้พิษได้ พิษจากการกินอาหาร อาหารเป็นพิษก็แก้ได้นะคะ เอามาแช่น้ำแล้วก็กิน แม่เฒ่าชอบเอามาให้กินตอนไม่สบายสมัยก่อน รากยานางแดง เอามาผลผลแล้วก็แช่น้ำกิน ช่วยล้างคลิปได้ค่ะ หลังจากนี้เสร็จแล้วก็จะไปตำข้าวเบือนะ จุด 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 เปิดไม่ได้ มาตำข้าวเบือ นี่ ข้าวเบือ คือข้าวเหนียว สำหรับคนที่บ่ฮู้จักหรือไม่รู้จัก คนที่ไม่รู้จักข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ 1 ชั่วโมง แล้วก็เอามาตำนะ จะแกงหน่อไม้ก็ต้องใส่ตัวนี้ ตัวนี้คือหัวใจหลัก ข้าวเบือ สำหรับคนที่ไม่รู้ สำหรับคนที่รู้ก็รู้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็จะมีคนไทย คนต่างประเทศ ที่เขาไม่ได้อยู่แถวภาคอีสาน เขาก็ไม่รู้เนาะ เห็นแต่เขาแกง เขาก็อยากจะลองแกงกัน เราก็ต้องอธิบาย วันนี้ขออนุญาตพูดไทยพูดลาว เว้าไทยเว้าลาวปนกันแหน่เด้อ เพราะว่าส่วนหลายคนที่เข้ามารับชมก็จะเป็นคนไทย คนลาวก็จะน้อยเดียวนะทุกคนเนาะ โขลกจนมันได้เละๆ ก็หลายคนก็จะเห็นหลายคลิปนั่นแหละเนาะ เรื่องแกงหน่อไม้เนาะ แต่ว่ามันกะสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ มันบ่มีหยังได้ดังใจเจ้าทุกอย่างดอกนะ
บอกเจ้าขอเงินนำแดดดี้ก็บ่ขอ
ขอก็บ่มี ขอก็บ่มี บ่าวก็ขอ
โอ้ย ลูกเอ้ย มันมีอิหยังโศกเศร้าเสียใจ มันก็กินน้ำเหี้ยอยู่ในเฮือน
เป็นหยังสิไปติดหม้อไวแท้ ได้กินใหม่นะ หาเอาลงเมื่อกี้นี่เนี่ย ข้าวเบือ
บอกแม่เอาเมื่อให้กระปุ เอาให้จูงลูกมัน
กดแล้วก็เอาลง
นั่นคืออันนะฮะ
ฮะ
นั่นคือเขียว
เขียวแล้วน้ำยานาง
เขียวอะไรยังไงเขียวอ่อน
เขาบ่ได้ใส่อันนั้นหลายเด้นะ บ่ได้ใส่ยานางหลาย
มาเสียใจมันเถอะ
มาเสียใจอย่างสุด
คนเขาบ่เห็นได้ออกแต่เฮือน ฝนตกมื้อนี้นอนกองก้น
ย้อยใส่เข้าไป นี่แล้วก็ใส่มันเข้าไป แล้วก็ใส่มันเข้าไป ใส่มันลงไป
เอาสิบังคับให้คนไปใส่ เงินอยู่ไส เงินอยู่ไส
มันนี่ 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 มันนี่
มานี่ มานี่ อยู่ไส
มันนี่ จะอยู่ไส จะมีบ่มันนี่ฮะ บ่เตอ จะมีมันนี่บ่
แหม ไปเอาไอศครีมอยู่ในเฮือนไป กับออเรนจ์จูส ไป ไป
ไอศครีมก็แวะซื้อพอแฮงเลยดิ
ลองลงแต่รถ
ว่า
เอา
บ่เห็นหน่อไม้เลย บ่เห็นหน่อไม้เลย
เอาไปถึงยัง เอาช่วยเจ็บอ่ะ
ใส่ผักขะแยงลงไปคือขั้นตอนสุดท้าย และก็ขอเชิญชวนหมู่เพื่อนที่เข้ามาฮับชมใหม่ หลังจากชมคลิปของเฮาจบแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามและแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆ ไปเนาะ ต้องขอขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมคลิปของเรา เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาติชม